ฝันว่าได้ยินเสียงหัวเราะ เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมด 4 ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่ 1 ถึงเลขที่ 4 นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลข 1 2 3 4 แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่1นะครับสำหรับท่านที่ได้แบบนี้นะครับ ก็จะมีข้อเสนอดีๆในเรื่องการงานเข้ามามีโอกาสได้ทำงานใหม่นะครับ หากท่านกำลังหางานอยู่นะครับ ก็จะได้งานที่ถูกใจอาจจะเป็นงานที่เกี่ยวกับ บริษัทต่างประเทศนะครับ ธุรกิจนำเข้าส่งออกนะครับ มีโอกาสที่จะได้งานมากขึ้นนะครับ แล้วคนที่ทำงานส่วนตัวก็จะมีไอเดียที่จะขยับขยายกิจการหรือลงทุนใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ จะมีหุ้นส่วนทางธุรกิจนะครับ อาจนอกนั้นนะครับอาจจะหมายถึงท่านอาจจะมีความลังเลใจในเรื่องเกี่ยวกับอนาคต มีเรื่องราวบางอย่างเข้ามาทำให้ท่านต้องตัดสินใจนะครับ หากคนที่ทำงานประจำก็มีโอกาสนะครับ ได้ติดต่อกับชาวต่างประเทศนะครับ หรือว่าบางท่านก็อาจจะ เลื่อนขึ้นนะครับ เป็นระดับผู้บริหาร อาจจะเป็นรองผู้จัดการนะครับ หรือว่าเป็นผู้ช่วยผู้จัดการนะครับ ก็จะมีการขยับขยายปรับเปลี่ยนงานนะครับ การเงินก็จะมีเริ่มมีความคิดครับที่จะวางแผนทางการเงินในอนาคตโดยรวมก็ยังพอมีเงินใช้จ่าย อยู่นะครับ ความรักนะครับช่วงนี้อาจจะพบใครบางคนเข้ามาในชีวิตนะครับว่าเป็นคนที่ลักษณะค่อนข้างพูดตรง ใบที่2นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ท่านจะมีความพยายามที่จะทำสิ่งต่างๆ ให้ประสบความสำเร็จนะครับ แม้ว่าจะยังไม่เห็นเค้าลางแห่งความสำเร็จที่ชัดเจนก็ตาม ในช่วงนี้ท่านอาจจะไม่ได้กระตือรือร้นกับสิ่งรอบข้างมากนักนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้คิดจะล้มเลิกครับ เป็นลักษณะที่ค่อยๆทำค่อยๆไปไปเรื่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ หวังผลในระยะยาวนะครับ ในเรื่องงานครับระวังการทำงานแบบสบายๆจนเกินไปนะครับทำให้งานล่าช้าหรือว่าไม่ได้รับความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงานเท่าที่ควรนะครับ ต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างไว้บ้างนะครับ ความรักในช่วงนี้อาจจะไม่เด่นเท่าไหร่นะครับ ไม่ใช่จังหวะที่ดี อาจจะต้องรอไปก่อนนะครับ ใบที่3นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับระยะนี้ท่านจะมีความรู้สึกอยากจะพักผ่อนทำตัวสบายๆไม่รับผิดชอบอะไรมากอยากจะกลับไปใช้ชีวิตแบบเด็กๆนะครับที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานอีกครั้งหนึ่งนะครับอาจจะมีความคิดที่อยากจะเดินทางไปท่องเที่ยวนะครับไปสังสรรค์กับเพื่อนฝูงหรือใช้เงินนะครับซื้อของขวัญฝากให้เพื่อนๆนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับท่านไม่อยากจะให้ใครมาคาดหวังหรือว่ากดดันท่านมากนักนะครับอยากจะให้คนอื่นทำตัวสบายๆกับท่านมากกว่าในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ท่านจะติดเพื่อนมากเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ชอบเข้าสังคม ตามที่ต่างๆตามใจที่ท่านอยากจะไป ใบที่4นะครับในระยะนี้นะครับท่านจะรู้สึกโดดเดี่ยวหรือว่ารู้สึกอ้างว้างนะครับในหัวใจของท่านนะครับเป็นช่วงเวลาที่รู้สึกยากลำบากนะครับสิ่งที่สำคัญก็อย่าเพิ่งถอดใจอย่าไปยอมแพ้อะไรง่ายๆนะครับสิ่งที่ท่านต้องการตอนนี้ก็คือต้องการกำลังใจหรืออยากให้ใครคอยมาเอาอกเอาใจนะครับคอยเคียงข้างเพื่อรับฟังปัญหาท่านอาจจะรู้สึกขาดความมั่นใจในตัวเองนะครับหรือว่าไม่มีที่พึ่งพิงทางจิตใจนะครับรวมไปถึงอาจจะไม่ค่อยได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่นๆนะครับระวังในเรื่องของความเครียดแล้วก็การปล่อยปละละเลยในการดูแลสุขภาพของท่านอาจให้ท่านเจ็บป่วย ทำให้ท่านไม่สบายกายไม่สบายใจนะครับอาจจะล้มหมอนนอนเสื่อได้ควรหาเวลาพักผ่อนเพื่อตัวเองบ้างนะครับแล้วก็บางอย่างก็อย่าดันทุลังจนเกินไปนะครับ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็พัก เหนื่อยสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อว่าเดี๋ยวเราจะได้ไปต่อ หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่ หมายเลข4หมายเลข6หมายเลข3หมายเลข5ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายเลข3หมายเลข4หมายเลข5หมายเลข6